สวัสดีค่ะครูเฮงอินเนอร์สั่งได้วาดลวดลาย by ครูเฮง ครูเฮงนะคะ เป็นครูผู้สอนบุคลิกภาพให้กับศิลปิน นักแสดงดาราและนางแบบ ทั้งในและนอกวงการบันเทิงค่ะ ผลงานที่ผ่านมา Miss Thailand World ปี 2018 รวมถึงการเปิดตัวห้าง The Street รัชดาค่ะ และได้ทำงานร่วมกับนักแสดงแนวหน้าของเมืองไทย ยาย่าอุรัสยา วิววรรณรส แพนเค้กเขมนิจ
และอีกส่วนหนึ่งคือการเป็น coaching เพื่อพัฒนาองค์กรและปรับ mindset เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี และความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญที่สุดคือการทำงานได้อย่างมีความสุข ถ้าหากคุณอยากรู้ว่า personality ที่ดีเป็นอย่างไร โปรดติดตามใน
ครูเฮงอินเนอร์สั่งได้วาดลวดลาย บาย เฮง